เออ
เนี่ยมันค้างเหรอ
แล้วมันจำมันย่ำจมอะไร
อ๋อ ตอนนี้มันสี่คันนะแต่พรุ่งนี้จะมาสมทบมาอีกคันหนึ่งจากลำพูน ที่แบบมาเช็คกันก่อน
การเลยอ่ะ
เกรงใจ
เจอนะการเลย
ตอนนี้ถึงสิงห์ปาร์คแล้วนะเราก็จอดไหนวะ นี่คือบรรยากาศเช้าๆเตรียมการนะ เป้าหมายวันนี้คือดอยผาฮีจังหวัดจังหวัดเชียงราย คืนแรกนอนเชียงรายคืนที่สองนอนดอยช้าง ขับรถจากเชียงใหม่ คือบรรยากาศ ช่วงเตรียม โอ้กลิ่นอะไรนี่หิวหิวกลิ่นนี้หิวข้าวเลยอะ นี่ซูเปอร์คัพสอง
ฝนจะตกไหมหลุย
เที่ยวหน้าหน้าฝนก็อย่างนี้แหละพี่ <laughs> ก็ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะ
อย่าบอกว่าไม่ตกนะ
ไม่กล้าพูดเลยอะ
ไปหน้าฝนต้องทำใจ
เรื่องฝนนี่ไม่กล้าพูดเลยอะ
แต่อย่าแบบตกแบบสนั่นหวั่นไหว
ตกก็จอด
นี่คือบรรยากาศเช้าๆนะคือจริงๆเราไปกันห้าคันนะอีกคันนึงก็คืออยู่ที่จังหวัดลำพูนนะ
แต่จอดเรียบร้อย
อืม โอ้ไอ้แจ็คยังไม่ได้มัดของด้วยกะ
โอ้โอ้โอ้อยู่เชียงรายใช่ไหมครับตอนนี้
โอ้ไม่ไปโอ้ไม่ไปวันวันนี้
โอ้ไปวันไหน
พรุ่งนี้
<laughs> มีการตามไปด้วย
มาถึง ลำพูนก็
อันนี้เป็นปลา
เก้าโมงแล้ว
นี่นะบรรยากาศช่วงเช้าเตรียมตัวช่วงเจ็ดโมงกว่า
หีเหรอ ปลาอีผาหมีอยู่ใต้เป็นไงมาก
เราจะเดินทางไปที่
ไปมาแล้ว แต่เอารถยนต์ไป
ผมก็ไปมาแล้วนะ
จังหวัด
แต่แต่ผมมันไปนอนบ้านพักมันไม่มันไม่
เชียงรายจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ ในส่วนของบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยตามชมกันในคลิปนะครับ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ ผมดูว่าคือต้องไปแบบ
เติมลมมายัง
พี่แม่กระจกมีข้างเดียวอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ทำอ่ะ เอารถไปซ่อมระบบไฟ กระจกกระเจิงไม่ได้ทำ
สวัสดีทีนะเอ้ากระจกมีข้างเดียว
บาดแผล บาดแผลที่แม่ฮ่องสอน
ลองเหยียบดูนะ
อะไรอะแข็งไปอ่ะ
โอ้ตอนนี้มันหมีดิดเลยนะเบรกด้ามหมดเลยนะ
อืม โอ้
เนี่ยมันค้างอ่ะ
แล้วมันจำมันยำจมอะไร
อ๋อ
ที่มันเกี่ยให้
เอาเข้าไหมจ๊ะพอไหม
พอแล้วครับ
พอแล้วครับ
เนี่ย
ได้ได้ผมว่าพอแล้วครับไอ้เนี่ย
เออน้องจะแพ้
เออ
ฮะ
เด็กเด็กปวด
ลายหินแบบสุดยอด
เออระวังไปยิงเสียเนาะ
โอ้ดีว่าเขาทำถนนแล้วนะพี่ก่อนนั้นนะเป็น
ทำถนนด้วยอ่ะ
ประมาณปีที่แล้วมั้งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละเขาทำถนนนะ
ให้มันเปิด
ถือว่าใกล้จะเสร็จแล้ว
เขาจะเปิดประตูไม่ได้
ก่อนนั้นมีก็ก่อนนั้นนี่เป็น ลูกรังอยู่เลย ถือว่าดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม
เออบรรยากาศระหว่างทางนะ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของ เชียงรายแล้วแต่ว่าตอนนี้เจอฝน ดูบรรยากาศ หลบฝนกัน อ๋อ โอ้ฝนเอาเรื่องอยู่นะ ปึ๊บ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 
เป็นคนแข่งเต็มเลยอ่ะ
เที่ยวหน้าฝนก็แบบนี้แหละ บรรยากาศระหว่างทาง
งอนละไม่มาด้วยงอนละ
บรรยากาศระหว่างทางนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงบ้านร่องขุ่นแล้วนะ ใกล้ถึงบ้านร่องขุ่นแล้ว ก็เมื่อกี้เจอฝนเนาะก็เลยแวะพักนิดนึง เพราะว่าเวลายังยังเหลืออยู่ก็เลย แวะพักนิดหน่อย ตอนนี้มาสี่คันนะแต่พรุ่งนี้จะมาสมทบมาอีกคันนึงจากลำพูน ไม่ได้มาพร้อมกันในรอบนี้ อืม ซูเปอร์คัพสอง ยามาฮ่า เอ็ม ที หนึ่ง แล้วก็ เควินเค หนึ่งคันครับ ไปไปต่อ Welcome to เชียงราย ฝนเพิ่งหยุดนะ ฝนหยุดแล้วก็ลุยกันต่อ ไม่พอว่ะ ไปหาข้างหน้าด้วย ดูข้างหน้าด้วย เชื่อมาแก้กันก่อน
การเลยอ่ะ เดินนะการเลย
ต้องการอะไร ครับ การแต่มาตอนนี้ ลองมากันนะ เข้าหาซื้อดีๆหาเดือน มาซื้อเนี่ย ต้องการในระดับหนึ่งนะ สวนเขานะ เก็บสัมภาระที่มันไม่จำเป็นนะออกจากตัว
รถตู้ ยะเลย หน้านี่ได้ไหม หรือข้าง
ฮะ
หน้านี่ไม่ได้เหรอ
ที่จะไปอ่ะ ไปทาง
นาบาตาเลย มันกันลมนี่กันลมดีนะ เฮ้ย ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อฝนอ่อนนิดหน่อย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะแวะตรงสิงห์ปาร์คก่อนนะแวะถ่ายรูปตรงนั้นสักหน่อยหนึ่ง สิงห์ปาร์ค ตอนนี้ฝนก็ยังอ่อยอยู่ไม่ตกนะ โอ้ที่ตรงนี้อยากได้ที่ตรงนี้จังเลย ตอนนี้ถึงสิงห์ปาร์คแล้วนะเราก็จอดไหนวะ อ่า ครั้งที่แล้วมาก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะสิ่งเนี้ยเดี๋ยว ถ่ายรูปสิ่งตรงนี้อันนี้ห้ามตก อ่าฮะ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  อืม สิงห์ปาร์ค โอเค ไหนๆก็มาแล้วสักรูปก่อน ไหนๆก็มาไหนๆก็มาแล้ว นี่ถึงสิงห์ปาร์คแล้วนะ นี่เรากินข้าวเนี่ยบอ ร้านค้านี่เออนี่ข้าวแกงนี่เออ เกี่ยวข้าวราดแกงนี่บอ ข้าวแกงพี่กินข้าวราดแกงไหม
ไม่น่าพี่ว่าไปกินแถวนี้
เนาะกินร้านนี้เลยเนาะข้าวแกงนี่ง่ายดีเนาะ
เราต้องกินหรูดิโชว์สาวหน่อย
บอบอ
กินหรูหรูโชว์สาวหน่อยบอก
เน้นเที่ยวไม่เน้นไม่เน้นหรูอะ
ป๋ามาเอง
มากินข้าวแถวนี้ไง
บอกว่าป๋ามาเองกินหรูแล้ว
เดินไปทางนู้นเหรอ
อืม ฮะไม่วนนะพี่เราเราจับนี่แหละเรากินข้าวแล้วก็เราก็ไปต่อเลยนะ เราเดินไปกินเอาอะ ถ่ายรูปตรงนี้กันเนาะ ได้แล้ว สลับกันสลับกันเอาเนาะขี้เกียจ กันฝนอยู่แล้วเนาะ
ถึงตัวได้ครับ
ตอนนี้คือถึงสิงห์ปาร์คแล้วนะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ บ่ายโมงสิบห้า โอ้นี่นี่อันไหนวะ ทะเลหมอกเริ่มขึ้นนะ ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกัน ตอนนี้ฝนตก อ๋อ ข้าวแกงนี่แหละแน่นอนที่สุดละ ตรงนี้ก็มี ร้านค้าเยอะอยู่นะ โอเคไป เสื้อผ้ามือสอง สิงห์ปาร์คสิงห์ปาร์ค เจอฝนนี่ ข้าว หนึ่งอย่างสี่สิบ สองอย่างสี่สิบ สามอย่างห้าสิบ กินข้าวกัน ลาบกับหมูกระเทียม ครับหมูกระเทียมครับ
ลาบกับหมูกระเทียมเนาะ
ครับ
อย่างนี้กินตัดหน้าได้ไงวะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
อย่างนี้มันมีเรื่องกันนะเนี่ย
หมดก่อนนะพี่ เออหมดกัน ท้องอิ่มไปก่อน
ลม ไปกันฝน
เดี๋ยวยังไงเราไปยืนกันตรงนี้ไหมไปทางไปทางนู้นเนาะ
อืมไหนๆก็มาแล้วเดิน
ไปสิงเลยไปที่สิงเลย
อืมแล้วเอาขาไปย่างกินคืนนี้ข้างหนึ่ง
เขามันว่าซื้อของกินเนี่ยไปทำกินเองก็ได้ถ้ามีหม้อมี
บาว่าแบบเนี้ย
มีหม้อมีอะไร แก๊สตรงนี้ ทำเองก็ได้ครับมัน มันมีกติทัก ของมันอ่ะ
อุปกรณ์มีให้เราอะแต่ว่าโอ้ไม่เอาหรอก
มีอาหารนึงเป็นก่อน
ตามสั่งก็พอละ ไป บุฟเฟ่ ข้าวแกงภาคกลาง โฮเขียวไส้ตุ๋นมาละ
ไม่ไหวพี่นอนกันตรงนี้
นอนนะเอาละ
หน้าอย่างนี้น่ากลัวเนี่ย
เออ เปิดไฟเลี้ยวมันเหมือนที่มียูเทิร์นรู้ เปิดไฟเลี้ยวแม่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 
ไปเที่ยวมา
ยูเทิร์นกับที่มี รถเยอะรถเยอะ สิงห์ปาร์ค หนึ่งเลย ไม่ใช่ว่าจบมาเนอะ โอ้เดี๋ยวชมบรรยากาศสิงห์ปาร์คหน่อย มาผ่านมาอย่างเดียวไม่เคย โอ้ มันเจ็บอ่ะ โอ้น้ำมันนองอ่ะ ขนาดมันลิ่งขนาดนี้นะ น้ำนองอยู่อ่ะ ดูน้ำขังอยู่ในเนี่ย เจ๊เจ๊ไม่แม่อยู่เนี่ย <coughs> ดูบรรยากาศคนมาท่องเที่ยวเยอะอยู่นะนู่นนู่นนะมีรถตู้ มีรถไฟฟ้ารับส่ง อันนี้เป็นหญ้าเทียม นี่ น้ำมันเจ๊ะ เจ๊ะไหม สิงห์ปาร์คเชียงราย โอ้ อ๋อบริเวณรอบๆเป็นหญ้าเทียม ที่เขากว้างอะไร สิงห์ยกขาขวา ก็ใหญ่อยู่นะเยอะไม่ใหญ่
เอาหญ้าเทียมมาทำเลย
นะ
แล้วก็ สะอาดดีเยี่ยมยัง น้ำมันลงในนี้
มันอมน้ำนะดินเขาอะ ขนาดลิงมันนะ
ลบแดด
ลบแตกกัน เออกำลังเตรียมมาถึงนี่อยู่ <laughs> เดิน
อ๋อ ชาร์จแบตอยู่มั้ง อืม
หน้าสิงก็ไม่สวยนะ ไปดูข้างหน้าก็ไม่สวย
ไป
หน้ามันแหลมๆอยู่นะ
ตัวหลังก็มัน มาเหมือนหนม อะไร
เฮ้ยอิ่มเลย
อิ่มเลยอ่ะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ ก็ลำดับต่อไปนะครับก็จากสิงห์ปาร์คก็ เดินทางเข้าสู่พื้นที่ของ เอ่อวัดพระธาตุวัดเชียงตุงนะนี่เป็นชื่อเต็มๆว่าอะไรนะ วัดพระธาตุเชียงตุงเหรอวัดเชียงตุง เนี่ยตอนนี้ก็อยู่สิงห์ปาร์คกัน ก็ใช้เวลาเดินทางอีกก็ประมาณ สองชั่วโมง ตามแมปก็ ตาม Google Map ก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง แต่ความเป็นจริงแล้ว ก็น่าจะเกินนะ มันก็น่าจะใช้เวลาเกินละ ตอนนี้แดดร้อนมากๆร้อนสุดๆ โอเค ไป โอ้ยร้อนไปหมดอะ Very hot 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 ไป ร้อนอุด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  ฮะขึ้นไปบนพูดนะ ไม่บอกเลย ถึงแล้วเชียงราย นั่นนี่หน้าปกคลิปเลยวันนี้ ลืมลืมลืมบอก จง สาม รถมาเนอะ
ขอถ่ายเดียวหน่อย
ฮะ เดี๋ยวรถมาแป๊บนึง
สลับคนไทยก่อน
ให้แจ็คอะ
ก็เช็คหมอ
ถุงถุงมือถอดถอดแล้วก็ใส่ยากได้เวลา รถมาเนอะรถมาเนอะ โอเคไปเดินทางกันต่อ
เรื่องเลยเมื่อกี้น้อง
ไป สี่หก
ไม่อย่างร้อนเลยอ่ะ